สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อ 2 คนรักเก่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ที่กำลังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายมาเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่3ดาบนะ The Star ค่ะEmperor นะคะ และเป็นไพ่1ไม้เท้า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ โดดเด่นในชาวราศีกุมลัคนากุม อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู โดดเด่นในชาวราศีเมษลัคนาเมษ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คุณอาจจะ เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆนะคะ สลับกันเทค่ะ เทกันไปเทกันมานะคะ เดี๋ยวรักๆเลิกๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน บางคนมีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าเป็นไปได้ยาก การมองอนาคตถ้าหากว่าคนเราอยู่ไกลกันเกินไปนะคะ มันลำบากที่จะเดินทางมาหากัน มันยุ่งยากที่จะหาเวลาว่างที่จะเดินทางไกลเกินไป นะคะ ความสัมพันธ์มันอยู่ได้ค่ะแต่มันไม่มีอนาคตนะคะคุณกับเขา จะคบกันมาเป็นหลักเดือนหลักปีก็ได้นะคะแต่ถ้าหากว่าไม่พบไม่เจอกันเลยนะคะความสัมพันธ์นี้ถ้าหากว่ามันไม่มีประสบการณ์ร่วมกันก็ไม่สามารถที่จะแพลนถึงอนาคตไปได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะบางคนอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีใครคนใดคนหนึ่งที่มีมากกว่าอีกคนหนึ่งนะคะแตกต่างกันทางด้านฐานะ ทางการเงินฐานะทางสังคมฐานะทางบ้านอะไรอย่างเงี้ย มีมากมีน้อยในที่นี้ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะบางคนอย่างสมมุติว่าเขามีหมื่นเงี้ยเรามี10คือมันต่างกันมากๆอะค่ะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากบวกกับ สถานะทางสังคมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกัน นะคะ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้คุณและเขาอะ ไม่สามารถที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ ให้มันเห็นถึงอนาคตได้นะคะอีกกรณีหนึ่งกรณีสุดท้ายนะคะคุณอาจจะ เทความสัมพันธ์ที่ตัวเรากลายเป็นตัวเลือกทางเลือกหรือนะคะมีใครคนใดคนหนึ่งดึงบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ รับไม่ได้ค่ะนะคะแล้วก็ไม่ยอมนะคะที่จะต้องตกเป็นตัวเลือกนะคะหรือต้องแบ่งคนรักกับใครนะคะเลยเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นั้นนะคะแล้วเดินออกมาอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะที่ เป็นอีกหลายๆสาเหตุที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะสถานการณ์ต่างๆนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคุณจะเลิกคิดถึงเขาไหมหรือว่ายังคิดถึงเขาอยู่หรือในขณะที่คุณยังคิดถึงเขาจะมีพลังงานใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าหรือเขาจะกลับเข้ามาไหมมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่9ดาบนะคะ แน่นอนพอไพ่9ดาบขึ้นมาคุณยังคิดถึงเขาทุกเมื่อเชื่อวันนะคะยังคิดถึงเขา ทุกครั้งที่เขาเรียกว่าอยู่คนเดียวทุกครั้งที่คุณเหงาทุกครั้งที่คุณ มีเวลาที่แบบเหมือนกับนอกเหนือจากการทำกิจกรรมต่างๆอาจจะเป็นช่วงก่อนนอนช่วงเวลากลางคืนหรือบางคนก็ยังคงฝันถึงนะคะคนคนนั้นอยู่นั่นเองนะ1เหรียญค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีใครคนใดคนหนึ่ง ไม่คุ้นก็เขาอะคนเก่าของคุณนะคะ อาจจะมีโอกาสนะที่จะมีการติดต่อสื่อสารนะคะรับรู้รับทราบเรื่องราวของกันและกันนะคะไม่รู้สึกว่าน่าจะทั้งสองฝั่งนะที่ยังอยากจะรับรู้ความเป็นไปนะคะบางคนเลิกลากันไปแต่อาจจะไม่ได้ถูกบล็อกถูกปิดกั้นก็ยังสืบยังส่องกันได้ก็ยังดูกันได้บางคนอาจจะ มีเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะคะแล้วอาจจะได้รับข่าวสารนะคะเรื่องราวชีวิตของ คนนั้นจากเพื่อนนะคะมาแบบมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยว่าวันนี้ไปเจอคนนี้มานะอะไรไปเจอแบบแฟนเก่า มานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเป็นยังไงเขาสบายดีไหมเขา อยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะ ได้รับข่าวข่าวของคนเก่าๆนะคะหรือบางคนนะ มีทั้งพลังงานเก่าๆและพลังงานใหม่ที่กลับเข้ามาที่เข้ามา ในความสัมพันธ์มาวนเวียนอยู่กับชาวธาตุดินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าของคุณคนนั้นมาดูกันนะคะไพ่ใบแรก2ถ้วยคุณยังรักเขาอยากคืนดีค่ะยังรักนะคะยังคิดถึงอยากคืนดีนะไพ่ ชาริออตนะคะ ไพ่3ถ้วยนะคะธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกนะคะ และเป็นไพ่6เหรียญนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณคิดถึงเขาค่ะ คุณยังอยากที่จะ กลับไปคืนดียังอยากที่จะได้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณคิดว่าถ้าหากว่าได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณจะทำโอกาสนี้ให้มันประสบผลสำเร็จให้มันดีให้ได้ นะคะ สิ่งที่เคยผิดพลาดสิ่งที่ มันเป็นปัญหาคุณอยากจะแก้ไขคุณอยากทำให้มันประสบผลสำเร็จนะคะเพราะคุณยังรักเขาแล้วคุณก็ยังอยากที่จะได้โอกาสจากคนคนนี้นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนรักเก่าคนนั้นที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงนะคะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ และเป็นไพ่ของเด็กถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าคุณอาจจะกำลังคิดถึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ เป็นชาวต่างชาติได้เพราะมีไพ่ของชาวต่างชาติขึ้นมาด้วยนะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ตัวเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขายังไม่ลืมคุณหรอก เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าตัวเขาอะ เลือกที่จะอยู่นิ่งๆ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาคิดว่าตัวคุณน่ะ น่าจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว น่าจะ move on จากเขาได้แล้วนะคะ น่าจะไม่ได้คิดถึงเขาแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าตัวเขารู้สึกหรือว่าคิดถึงคุณไหมใช่ มันเป็นแบบนั้นนะคะ เรื่องราวความผูกพันนะคะ ในช่วงเวลาที่คบกันนะคะ ระยะเวลาทั้งหมดมันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขา เขายังกอดเก็บความ ทรงจำเหล่านั้นไว้ ยังไม่ได้ปล่อยไปนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่10ถ้วยนะคะ Empress Hierophant ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึง ถามว่ามีโอกาสที่จะมีการวนเวียนกลับมาไหม ก็มีนะคะ ไม่ให้ 50-50 เลยแหละ ถ้าหากว่ามีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ไม่รู้สึกว่า คนทั้งคู่อะจะสามารถประคับประคอง จะสามารถที่จะ เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปจนสุด เส้นชัย ที่จะได้ สร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ อีก 50% นะคะ ต่างคนต่าง โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เดินบนเส้นทางของตัวเองนะคะ ก็คือต่างคนต่างแยกย้ายไปแบบจบบริบูรณ์ก็มีนะคะ อันนี้ก็คือเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่ World นะคะ ไพ่ Justice ค่ะ และเป็นไพ่8ถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากว่านะคะ คุณรู้สึกว่าการที่ เราขาดเขาไป ขาดกันและกันไป คุณรู้สึกว่า ชีวิตมันขาดอะไร มันเป็นช่องว่างอยู่ตรงนั้น คุณต้องการการเติมเต็มนะคะ ถ้าหากว่าใครยังสามารถที่จะสืบส่องนะคะ ชีวิตของกันและกันได้ แล้วต่างคนต่างก็ยังไม่มีใคร นะคะ อาจจะลองปรับดูนะคะ อาจจะลองพูดคุยสื่อสารนะคะ ลองดูก็ได้นะคะว่าเอ้ยแบบต่างคนต่างไม่มีใครอะลองถามกันและกันดูไหมว่ายังอยากจะกลับมาไหมยังอยากที่จะกลับมาเติมเต็มในสิ่งที่เคยอยากจะทำให้แต่ก็ยังไม่ได้ทำหรือเปล่านะคะ อยากจะลองกันอีกสักครั้งหนึ่งไหมนะคะ ก็ลองสื่อสารดู แต่ถ้าหากว่า มันเป็นแค่การคิดถึงแล้วเรารู้สึกว่าแค่เราเหงาอะช่องว่างตรงนั้นมันคือความเหงานะคะ ก็ให้หาอะไรทำนะคะ หาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือเปิดใจก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าไม่รู้สึกว่าชาวธาตุดินเนี่ยก็ยังมีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ได้เหงานะคะ แค่เพียงแต่ว่าตัวคุณนะอาจจะต้อง มองโลกให้กว้างกว่านี้นะคะ ชาวธาตุดินเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ